อยากรู้ไหมครับว่า Skywalk คืออะไร Skywalk ในเกม Naraka Bladepoint เนี่ย มันไม่ใช่ skill แต่มันคือเทคนิคเหยียบอากาศ ก่อนที่ผู้เล่นจะตกลงถึงพื้น แล้วก็ทำการกระโดดขึ้นไปอีกเรื่อยๆ หลายๆ ครั้งนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งบุกและหนี ข้อดีเยอะมากๆนะขอบอก เหมาะกับเราจอมยุทธอย่างเราทั้งหลายที่เซ็งนะครับ เรื่องการกระโดดเนี่ยมันกระโดดได้แค่สองจังหวะใช่ไหม เทคนิคนี้เนี่ยก็จะทำให้เรา กระโดดได้หลายจังหวะมากขึ้นไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะช่วยฝึก skill ฝีมือกดปุ่มเร็วไปอีกขั้นด้วยนะครับผม ก็สำหรับ ท่านที่หลงเข้ามาดูนะครับ หรือว่าตั้งใจมาดูก็แล้วแต่นะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าเทคนิคเนี้ยมันดีไหม น่าใช้หรือเปล่า กับตัวอย่างวิดีโอต่อไปนี้ครับทุกคน ไปกันเลย ไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูแล้วอยากใช้บ้างไหม อยากจะสกายวอล์กบ้างไหม อยากจะเดินบนอากาศได้บ้างไหมฮะ นี่ถ้าเป็นอยู่ในเรื่องวันพีซนี่ก็คือเดินชมจันทร์กันเลยนะฮะ เป็นจอมยุทธ เป็นจอมยุทธ ก็บอกเลยว่าประโยชน์นี่เหลือหลายใช้ได้หลากหลายรูปแบบจริงๆนะ เพราะอุปกรณ์สำคัญของเกมเนี่ย ก็คือ grappling hook ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันมีวันหมดเราต้องเก็บนะฮะ แล้ว ต้องจัดของเปลืองเนื้อที่ถ้าเกิดหมดขึ้นมาเนี่ย
The moment for my vengeance is not yet nigh.
เจ้า Skywalk เทคนิคนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราซุ่มโจมตี หรือว่าหนีศัตรูได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ มาดูวิธีใช้เจ้า Skywalk นี่กันเลยดีกว่าอ้อผมลืมบอกไปก่อนที่จะมาดูวิธีการใช้เทคนิคนี้ครับ มันเหมาะกับบางตัวละครบางอาวุธนะครับ มีข้อจำกัดนิดนึงตรงนี้แหละ ก็คือเหมาะกับตัวละครที่มี mobility ที่สูงนะครับ เช่นโยโตฮิเมะ มาตาริ หรือว่าคุรุมินะครับ เพราะว่าสามคนนี้เน้นมี skill warp หรือ skill blink นั่นเอง มันถึงจะใช้ได้ดีเนาะทำให้เทคนิคนี้ดีขึ้นไปขั้นด้วยการใช้ Skywalk นะครับ ส่วนอย่างต่อมาคือการเลือกอาวุธใช้นะฮะ เราต้องเน้นใช้เลือกอาวุธที่สามารถยิงได้นะครับ หรือชาร์จฟันก็ได้ แต่ว่าขอแนะนำเป็นอาวุธยิงไกลก่อนนะ ก็คือธนูหรือปืน pistol นะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องเสียค่าความทนทานในการยิงออกไปหรือว่า มีเสียงทำให้ศัตรูได้ยินเรานี่เองครับ ซึ่งจริงๆ อย่างที่บอกไปดาบก็ทำได้ แต่ว่าต้องเป็นดาบที่ฟันรัวเยอะๆหน่อยนะฮะ เช่นคาตานะเป็นต้นนะเนาะ เมื่อมีอาวุธครบพร้อมนะครับ เราก็จะไปถึงวิธีการบอกปุ่มกดแล้วนะ ฟังให้ดีครับ มีนิดเดียวสั้นๆง่ายๆเลยนะฮะ คือกระโดดไปข้างหน้าสองจังหวะก่อนนะครับ เสร็จปั๊บให้เราคลิกซ้ายชาร์จค้างโจมตีเอาไว้นะฮะ คลิกโจมตีค้างเอาไว้ไม่ต้องปล่อยและกดปุ่ม shift ไปเพื่อทำการ dash มันก็จะเป็นกลายเป็นว่ากระโดดสองทีปุ๊บ มองภาพตามผมนะ กระโดดสองทีปุ๊บ แล้วก็คลิกค้างนะครับ แล้วก็กด dash ไป แล้วเราเนี่ยจะทำการกระโดดได้อีกครั้ง พอกระโดดได้อีกครั้งปุ๊บ แล้วก็โดดสองจังหวะ เสร็จปุ๊บ ก็กดคลิกโจมตีค้าง แล้วก็กด shift เพื่อ dash ทำวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ หรือว่าจะตกถึงพื้นเลยก็แล้วแต่นะครับผม ซึ่งหลักๆประโยชน์ของผมที่เอาไว้ใช้เนี่ยก็เอาไว้ซุ่มโจมตีฮะ ก็คือกระโดดจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งหรือจากที่สูงๆไปที่สูงๆที่หนึ่งโดยไม่สิ้นเปลือง ตัว grappling hook แบบเนียนๆไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยชิวๆเลยฮะ ยิ่งถ้าใช้จนชินคู่กับ skill blink ได้อีกเนี่ยถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปที่ผมใช้ไว้ให้ดูนะครับว่ามันดียังไงดีจริงๆนะเลยมาบอกต่อกันนะทุกคน สำหรับเทคนิคนี้ใครลองไปใช้แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมกลับมาบอกกันด้วยนะครับ ส่วนผมนั้นก็สนุกมากเลยตอนนี้ก็ไม่ใช้ฮุกเลยครับใช้แต่สกายวอล์คเข้าไปนะฮะ เหมือนจอมยุทธตัวจริงแหละมันเจ๋งจริงนะอืม ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย